สวัสดีค่ะ พี่น้องวันนี้ไปตลาดมาค่ะ ก็ไปได้ผักกับผลไม้มานะคะ ก็จะมีมะเขือเทศนะคะ แครอทนะคะ พริกเม็ดใหญ่นะคะ อันนี้มันฝรั่งนะคะ ดูแตงโมนะคะ แตงโมลูกใหญ่ๆ ตามด้วยหน่อไม้ฝรั่งค่ะ บรอกโคลีค่ะ สีเขียวนะคะ มีประโยชน์นะคะ บรอกโคลี ผักที่ให้สารประโยชน์โปรตีนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวนึกชื่อก่อนนะคะ <laughs> จำชื่อไม่ได้ อันนี้เป็นองุ่นนะคะ องุ่นม่วง องุ่นเขียว หอมหัวใหญ่ แอปเปิลเขียวนะคะ แอปเปิลเขียวก็จะดีต่อสุขภาพมากเลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะเอาผลไม้มาให้ดูนะคะ รับประทานแล้วก็มีประโยชน์ คือนี่นะคะ ลูกนี้นะคะ ที่นี่เอาไว้สำหรับแทนมะละกอได้ค่ะ บ้านเราเนี่ยนะคะ มะละกอที่นี่แพง ลูกอันนี้ก็จะไว้แทนมะละกอนะคะ Just behind us.
Kohlrabi, oder?
Okay, ja, danke. Hat vergessen. ลืมชื่อค่ะนะคะ ได้ชื่อมาแล้วนะคะ โคราบีค่ะ อันนี้นะคะ โคราบีค่ะ เอาไว้ทำสลัดนะคะ แล้วก็แทนมะละกอแทนส้มตำได้นะคะ แกงส้มก็อร่อยนะคะ โคราบี ค่ะผลไม้ทุกอย่างนี้ก็จะมีเหมือนบ้านเราหมดนะคะ เหมือนที่เมืองไทยนะคะวันนี้ไปจ่ายตลาดมา ก็จะทานเปลือกผักผลไม้นะคะ โคลาบี้ไม่ทราบว่าที่เมืองไทยเราจะมีหรือเปล่านะคะ อันนี้ไว้ทำสลัดได้นะคะโคลาบี้แกงส้มได้ ทำส้มตำก็อร่อยมากค่ะเพราะว่าที่นี่มะละกอแพงนะคะ เราจะใช้ลูกนี้นะคะโคลาบี้ อันนี้กล้วย ก็ดำแล้วนะคะ ดำแล้วค่ะ ค่ะก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะแค่นี้ก่อนนะคะ ก็เอาผลไม้ กับผักผลไม้มาฝากกันนะคะคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจกัน มาตลอดนะคะ ขอฝากคลิปนี้ไว้ในอ้อมกอดด้วยนะคะ ของทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปใหม่ค่ะ